ค่ะคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของขบวนการมิจฉาชีพที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนให้โหลดแอปดูดเงินกันบ้างนะคะ ล่าสุดเปลี่ยนรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เนี่ยก็มีการไปจับกลุ่มสองผู้ต้องหาชาวจีน ที่มีการตระเวนส่งสัญญาณคลื่นโทรศัพท์ปลอมในพื้นที่ที่มีจำนวนคนพลุกพล่าน หรือว่าห้างสรรพสินค้าชื่อดังค่ะ โดยมีการหลอกด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส เป็นข้อความแอบอ้างว่าเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือ ระบุคะแนนสะสม พร้อมกับมีการแนบลิงก์หลอกให้พี่น้องประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดูดเงินค่ะ มาเป็นรูปแบบใหม่เลยนะคะ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชา ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เปิดเผยในเรื่องนี้ค่ะ โดยท่านบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าผู้ต้องหาเดินทางเข้ามาในประเทศไทย เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผ่านด่านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานั้น ได้มีการก่อเหตุในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็สยามพารากอน โดยผู้ต้องหาจะส่งข้อความขณะที่มีการนำเครื่องส่งสัญญาณไปตามจุดที่ผู้คนพลุกพล่าน รัศมี หนึ่ง กิโลเมตร มีข้อความอ้างว่าคะแนนสะสมแต้มของค่ายโทรศัพท์จะหมดอายุการใช้งาน หรือใช้วิธีการส่งข้อความอ้างเป็นเจ้าหน้าที่เอกชน ให้บริการด้านสาธารณูปโภค และให้กดเข้าไปในลิงก์ เมื่อมีผู้หลงเชื่อก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการหลอกให้เข้าไปในแอปพลิเคชันดูดเงิน จากการตรวจสอบอุปกรณ์ส่งสัญญาณพบว่าไม่ได้รับอนุญาตจากกสทช.ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลจำนวนผู้เสียหายว่ามีจำนวนเท่าไหร่ค่ะ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหาร่วมกันทำมีใช้นำเข้านำออก หรือค้าซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคม โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต ร่วมกันตั้งสถานีวิทยุคมนาคม โดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาต และร่วมกันใช้คลื่นความถี่ในการประกอบกิจการโทรคมนาคม โดยไม่ได้รับอนุญาตอันมีลักษณะเป็นการประกอบกิจการโทรคมนาคม ตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม ทางด้านของตัวแทนบริษัทเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ที่ถูกแอบอ้างถึง และทำให้ได้รับความเสียหายเขายืนยันนะคะ ว่าบริษัทนั้นไม่มีนโยบายส่งข้อความเพื่อให้เข้าไปกดลิงก์ หรือให้ส่งข้อมูลส่วนตัวผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส หากลูกค้าไม่มั่นใจก็ไม่ควรกดเข้าไปในลิงก์หรือติดต่อให้กับบริษัทผู้ให้บริการในการตรวจสอบก่อนด้วยค่ะ
ครับ คือต้องบอกว่าเคสนี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับคุณรันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะนะฮะมันอยู่ใกล้เรานะฮะเพราะว่าอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์กับสยามพารากอนเนื่องจากว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คืออยู่ติดกับทั้งสองห้างนี้แหละนะครับ
อืม ค่ะ อา
แล้วก็มีหนึ่งในทีมข่าวของเรานะครับที่ก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส ข้อความลักษณะดังกล่าว คือเวลาหลังเลิกงานปกตินะครับก็จะไป เดินช้อปปิ้งกันบ้างนะฮะไปเดินผ่อนคลายไปเดินดูของที่สยามพารากอนแล้วก็ปรากฏว่าพอเราเข้าไปในพื้นที่ห้าง
ค่ะ
ซึ่งมันเป็น area ที่เขามีการนะปล่อยสัญญาณ
อืม
คือเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการส่ง SMS เรียกว่ากระจายไปเลยนะครับใครที่อยู่ใน
ค่ะ
area นั้นเนี่ยก็จะได้รับข้อความแม้กระทั่งอย่างเราเวลาขับรถผ่านห้าง
อืม
ไม่ได้เข้าไปเดินนะขับรถหรือว่านั่งรถผ่านห้างบางทีก็ได้รับข้อความจากทางห้างเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตระหนักเอาไว้ให้ดีเพราะว่านะฮะนโยบายของทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาชัดเจนรวมถึงธนาคารต่างๆด้วยก็คือยกเลิกการส่ง
ค่ะ
SMS ที่ได้มีการแนบลิงก์นะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้บริการนั่นเองครับ
Base Station นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราเคยจับก็คือเครื่องขนาดใหญ่นะครับเครื่องขนาดใหญ่ซึ่งต้องบรรทุกอยู่ในรถนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนไปซึ่งเครื่องขนาดใหญ่เนี่ยมันส่งสัญญาณได้ถึงห้ากิโลเมตรนะครับในรัศมีห้ากิโลเมตรนะครับงั้นเครื่องตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องที่ส่งสัญญาณปลอมนะครับมันผ่านไปที่ไหนก็คือสัญญาณ เครือข่ายนั้นก็จะ drop จะล่มลงแล้วก็คนร้ายเนี่ยก็จะสามารถส่งข้อความ SMS ไปถึง บุคคลในละแวกห้ากิโลเมตรนั้นได้ทุกคนนะครับ แต่เครื่องที่จับได้เมื่อวานนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวต่างชาติสองคนนะครับ เราตรวจจับได้ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าคือพารากอนและก็เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ การจับกุมเนี่ยเป็นชาวฮ่องกงนะครับสองท่านนะครับสองท่านตรวจสอบข้อมูลก็คือได้เดินทางมาจากทางประเทศมาเลเซียเมื่อวันที่สักสามสิบนะครับมีนาที่ผ่านมานะครับแล้วก็พักอยู่ที่เขตบางรักซึ่งมีชุมชนจีนพักอยู่หนาแน่นนะครับ เครื่องนี้เห็นไหมครับเป็นเป้สะพายหลังแบบพกพาแบบเป้นี้คือรัศมีหนึ่งกิโลเมตรในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ข้อความที่ใช้เนี่ยเป็นข้อความเป็นข้อความที่หลอกว่า คะแนนของ เอ เอส ของท่านกำลังจะหมดอายุ นะครับขอให้ท่านกดลิงก์นะครับก็แนบลิงก์มานะครับก็แนบลิงก์มา เราตรวจสอบนะครับว่าเราสอบถามซักถามเนี่ยพบว่า ในวันอาทิตย์เนี่ยเข้าไปเดินแถวไอคอนสยาม แล้วเมื่อวานเนี่ยก็มาเดินที่ อาศัยที่คนอยู่หนาแน่นปริมาณมากๆก็เมื่อวานก็เดินที่เซ็นทรัลเวิลด์และก็พารากอนนะครับ ก็คือได้รับความ ร่วมมือจากทางเครือข่าย เอ เอส ว่าเสาสัญญาณมีลักษณะผิดปกติ ทางเราเนี่ยทางสทสามก็ส่งคนไป ไป casing สะกดรอยโดยรอบจนเจอนะครับว่าไอ้คนสองคนเนี่ยผู้ต้องหาสองคนเนี่ยสะพายเป้แล้วก็มีของอยู่นะครับ จนเดินสองห้างเสร็จขึ้นไปตรวจสอบก็พบว่าที่เป้เนี่ยก็เป็นเครื่อง Force Base Station นะครับแบบพกพานี่เองนะครับก็อันนี้คือลักษณะลักษณะคือเขามาปฏิบัติการคือส่ง SMS หลอกลวงของเราในพื้นที่หนาแน่นนะครับอันนี้เป็นเป็น เครื่องมือที่ไม่ได้รับอนุญาตอยู่นะครับเข้ามาเนี่ยได้รับอนุญาตอยู่แล้วนะครับแต่เข้ามาโดยโดยเข้าทางมาทางมาเลแล้วก็เข้ามาพักอาศัยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสามวันนะครับสามวันนะครับก็กราบเรียนเป็นข้อมูลนะครับอันนี้เป็นผลการปฏิบัติของของเครื่องมือที่ ที่ นะครับจากเครื่องใหญ่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาเป็นเครื่องเล็กแบบพกพาไปที่ในที่ชุมชนหนาแน่นนะครับก็กราบเรียนเบื้องต้นนะครับ
ครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือมีขนาดเล็กลงนะสมัยก่อนต้องเอารถไป นะครับทางกสทช.ทาง สมาคมธนาคารหรือโอเปอเรเตอร์มีเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ ทางโทรคมนาคมมีเพิ่มไหมครับเชิญครับ วันนี้เรามาผนึกกำลังกันนะครับบูรณาการช่วยกันทั้งซิมทั้งเสาเถื่อนซิมมาบัญชีมานะครับ
ครับต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและท่านปลัดท่านรองปลัดแล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนครับก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนว่าจริงๆวันนี้เป็นการประชุมวงใหญ่อย่างมากในฝั่งของโทรคมนาคมนะจริงๆเป็นสื่อกลางถามบอกว่ามิจฉาชีพใช้ช่องทางหลายๆอย่างในการที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นโดยความจริงอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอาจจะต้องร่วมกันแล้วก็ช่วยกันแล้วก็ต้องใช้พี่น้องสื่อมวลชนด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของฝั่งโทรคมนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับว่าในส่วนของการเปิดบัญชีหรือว่าการใช้ตัวซิมการ์ดเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นขึ้นนะครับนอกเหนือจากเรื่องรายละเอียดที่ท่านรัฐมนตรีได้แถลงโดยละเอียดแล้วเนี่ยในฐานะสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยซึ่งมีสมาชิกเป็นผู้ให้บริการก็อยากจะนำเรียนช่วยประชาสัมพันธ์ว่า ตอนนี้สำนักงานกสทช.นะครับกำลัง ดำเนินการเพื่อจะให้ทำการยืนยันตัวซิมการ์ดถามว่าจริงๆการลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชนแล้วก็ข้อมูลอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่อย่างที่เราทราบกันดีครับว่ามิจฉาชีพก็อาจจะใช้ช่องทางแบบเดียวกับการไปเปิดบัญชีม้าครับก็คือเปิดบัญชีซิมเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ SMS นอกจาก SMS หลอกลวงที่ได้เมื่อสักครู่แล้วแต่ถ้าได้ท่านได้ SMS บอกว่าให้ไปยืนยันตัวตนนะครับที่ศูนย์บริการตามค่ายมือถือที่ท่านใช้อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนว่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจแล้วก็เพื่อความที่จะช่วยกันแยกระหว่างมิจฉาชีพกับผู้ที่ใช้งานบริสุทธิ์นะครับก็ตอนนี้มีหลักเกณฑ์ก็คือในรอบที่สองนี้สำหรับผู้ที่ถือครองซิมตั้งแต่หกถึงหนึ่งร้อยเลขหมายสามารถยืนยันตัวตนได้ถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมนะครับก็สามารถไปที่ศูนย์บริการต่างๆได้ เสร็จสิ้นจากกระบวนการนี้ทั้งหมดครับท่านรัฐมนตรีเราเชื่อว่าเราน่าจะสามารถแยกแล้วก็คัดกรองกลุ่มมิจฉาชีพที่ใช้บริการซิมแล้วก็ไปหลอกลวงพี่น้องประชาชนอันนี้ต้องใช้ความร่วมมือร่วมกันด้วยครับขอบคุณครับ
ต้องเรียนว่าเราปิดทุกช่องทางนะครับทั้งบัญชีม้าซิมม้า ออนไลน์ด้านต่างๆพวก Facebook Twitter TikTok นี่เราประสานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราทำปกติอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้ที่เรามาพูดคุยกันเนี่ยเราไปตัดบัญชีตัดวงจรทั้งหมด ตัดวงจรทั้งหมดนะครับเพื่อให้มิจฉาชีพเนี่ยไม่มีช่องทางปิดช่องทาง นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอย่างไรไหมครับ มีไหมครับ เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับท่านครับขอย้อนกลับไปเรื่องเรื่องเครื่องส่งสัญญาณนิดนึงอยากทราบว่าที่ไปที่มาเราทราบได้อย่างไรว่าสองชาวฮ่องกงคนนี้ จะเข้ามาทำแบบนี้ที่ประเทศไทยอะครับ
ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ จริงๆในส่วนของอุปกรณ์ประเภทนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Fake Base Station นะครับ คือหลักการทำงานของมันก็คือว่าจะ ทำการส่งเรื่องของตัว SMS เองเนี่ยให้กับบุคคลหรือว่า คนที่มีมือถือในระยะ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเองอย่างที่อย่างที่ท่านผู้บัญชาการเรียนก็คือว่า เมื่อก่อนเป็นเครื่องมือขนาดใหญ่ๆสามารถส่งสัญญาณได้ประมาณห้ากิโลนะครับแต่ตรงนี้เองอย่างอย่างที่น้องถามคือว่าทำไมเราถึงรู้เองเนี่ยเราใช้เรื่องของตัวระบบในการตรวจสอบและก็ monitoring ในในส่วนของฝั่ง เอ ไอ เอส เองนะครับเราใช้ทุกอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับพยายามหาเรื่องของความผิดปกติในเรื่องของ network ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเเราไม่ได้มองเรื่องของเอาไว้จับโจรนะครับคือเรามองว่าเอาไว้มอนิเตอร์เรื่องของตัวลักษณะของการให้บริการลูกค้าแต่ตรงนี้เองเนี่ยพออุปกรณ์ชิ้นนี้มา เป็นลักษณะของการรบกวนระบบในเรื่องของการให้บริการมันจะส่งสัญญาณเตือนเตือนขึ้นในส่วนของตัวห้องควบคุมของเรานะครับทำให้เราพอทราบได้ว่า อุปกรณ์หรือว่าในส่วนของตัวเครือข่ายบริเวณนั้นๆเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเราก็เลยส่งตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเข้าไปติดตาม นะครับก็ประมาณนี้ครับหลักการคร่าวๆครับ
สอบถามเพิ่มเติมครับอย่างยกตัวอย่างข้อความเขาจะมีการแบบบอกว่าตัดแต้มของ เอ ไอ เอส เราจะทราบได้อย่างไรครับในฐานะผู้บริโภคว่าอันไหนคือ เอ ไอ เอส จริงหรือว่า เอ ไอ เอส ปลอมครับ
เอ่ออย่างที่เรียนก็คือว่าจริงๆในเรื่องของการส่ง SMS ตัวนี้ครับอาจจะไม่ได้ส่งเฉพาะของ เอ ไอ เอส อย่างเดียวนะครับก็คือมีทั้งในส่วนของแบงค์นะครับในในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆรวมถึงทางไฟฟ้าประปานี่มีหมดเลยนะครับอย่างที่ทางทางตำรวจเองเนี่ยได้ทำสถิติไว้อยู่แล้วในเบื้องต้นนะครับถามว่าในส่วนของผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถยืนยันได้ยังไง ในขั้นตอนแรกเองเนี่ย ในการส่งเรื่องของตัวลิงก์นะครับอย่างแรกเลยประชาชนไม่ควรหลงเชื่อในส่วนของลิงก์นะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับสามารถโทรเข้าที่หนึ่งหนึ่งแปดห้าได้เลยนะครับหรือช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสารกับในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยสามารถแจ้งในส่วนของตัวช่องทางของ เอ โอ ซี ก็ได้นะครับจริงๆในส่วนของการการ แจ้งเตือนต่างๆเองเนี่ยอย่างอย่างที่เรียนก็คือว่าอยากให้ลูกค้าเองเนี่ยพยายามมองว่าอย่าอย่าเพิ่งเชื่อในขั้นตอนแรกนะครับควรตรวจสอบไว้ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกครับ
ครับผมเสริมข้อมูลนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของ SMS แนบลิงก์เนี่ยก็คือตัวอันตรายที่สุดที่วันนี้คนร้ายใช้ในการหลอกลวง ดังนั้นเวลาเจอ SMS และมีลิงก์เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าอย่าไปกดลิงก์ นะครับถ้าเราจะดูว่าลิงก์ไหนน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็มีวิธีการดูก็คือว่าเว็บไซต์ที่ลงท้ายด้วย .th นะครับก็คือของประเทศไทยตัวนี้จะไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นของ เอ เอส เองก็จะเป็น เอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตของประชาชนแต่ถ้าเราไม่มีความรู้ก็แนะนำว่าอย่าไปกดลิงก์ที่สำคัญอย่าไป add ไลน์ต่อเพราะมันจะนำไปสู่เรื่องของการติดตั้งแอปดูดเงิน และเสาสัญญาณตัวนี้นะครับต้องบอกนำเรียนครับว่าเสาสัญญาณพวกนี้เขาใช้คลื่น สองจี ในการส่ง ดังนั้นประชาชนเองสามารถที่จะป้องกันได้โดยการตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือไปดูเครือข่าย network นะครับและอย่าไปรับคลื่น สองจี เท่านั้นเองเพียงแค่เราไม่รับคลื่น สองจี เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่ส่งคลื่นแบบนี้เข้ามานะครับใครที่ใช้ Apple นะครับก็คือ iPhone เนี่ย ก็คือไปตั้ง lockdown mode มันจะไม่รับคลื่น สองจี แล้วป้องกันแอปดูดเงินได้นะครับอันนี้แนวทางป้องกันครับขอบคุณครับ